TOYOTA VELFIRE เปลี่ยนเลนส์ไฟหน้าใหม่นะครับ ของเดิมสภาพ เสื่อมสภาพตามการใช้งานนะครับ เก่าแตกใบงาน สภาพเลนส์แบบนี้สมควรเปลี่ยนเป็นเลนส์ใหม่นะครับ สภาพโคมออกมาเหมือนโคมใหม่เลยนะครับ ประหยัดกว่าเปลี่ยนใหม่ยกทั้งโคม ตัวนี้อัปเกรดตัวโปรเจคเตอร์เป็นระบบ Bi-LED ด้วยนะครับ และไฟหรี่ LED พร้อมตัดหมอก LED นะครับ ตัวนี้เป็นตัดหมอกโปรเจคเตอร์ LED นะครับ นี้มีไฟสูงไฟต่ำในตัวนะครับ เป็นระบบ Bi-LED ลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องไฟหน้าไม่สว่าง ต้องการอัปเกรดจากระบบซีนอนเดิมเป็นระบบ Bi-LED นะครับ ทั้งไฟหน้าและตัดหมอกสนใจติดตั้งได้แล้ววันนี้ที่ Xenon Club นะครับ ขอบคุณครับ